สวัสดีครับวันนี้ไปตลาดมาไปเจอหอยแมงภู่ตัวใหญ่ๆมาครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการล้างหอยแมงภู่แล้วก็ดึงเส้นขนมันออกก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปนึ่งหอยกันครับสวัสดีครับตอนนี้เรา เดินมาที่สวนหลังบ้านนะ มาหามะนาวกันนี่ฮะ เอาไปทำ เอาไปทำน้ำจิ้มเนี่ยตรงนี้ได้แล้ว เด็ดจากสวนเลย แล้วก็ ดูพริกขี้หนู พริกหนูก็ มีครับเนี่ยเต็มเลย เดี๋ยวเด็ดพริกเก็บพริกขี้หนู เก็บพริกขี้หนูไปทำน้ำจิ้มก่อนครับ หลังจากที่เราไปเด็ดมะนาวมานะฮะที่สวนหลังบ้านนี่เรามาหั่นมะนาวเตรียมไว้ทำน้ำจิ้ม พริกขี้หนูสวนนะฮะเม็ดเล็กๆแล้วก็กระเทียม เดี๋ยวเราจะมาตำน้ำจิ้มก่อนครับ เรามาตำกระเทียมกันนะครับใส่กระเทียมกำมือหนึ่ง แล้วโขลกให้ หยาบๆละเอียดนิดนึงก็ได้ครับ โขลกโขลก เสร็จแล้วก็พริกขี้หนูสวนใส่ฮะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบ้านเลยว่าต้องการเผ็ดมากเผ็ดน้อยแต่ของผมนี่จัดเต็มครับ ตำให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวตำให้ละเอียดฮะแล้วก็ เดี๋ยวเรามาปรุงกันครับ ทีนี้เรามาใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำตาลทราย นะฮะ ตำเข้าไปแล้วก็ ใส่เกลือนิดนึง แล้วก็บีบมะนาวครับ บีบมะนาวไว้บีบนะที่เตรียมมานะฮะบีบไปเลย เพราะเดี๋ยวเราต้องใส่น้ำต้มสุกด้วยแล้วก็ คนให้เข้ากันชิม นะฮะ นี่ใส่ผงรสดีไปหน่อยนะครับให้ให้รสมันกลมกล่อมหน่อย เสร็จแล้วเอาน้ำต้มสุกใส่นะใส่แล้วก็ คน แล้วชิมครับ อ่าใช้ได้นะฮะ มันสับก่อน
โอ้ยร้อนไปที่ท้องเลยชิมที
แต่มันแซ่บเนาะ
เตรียมเครื่องปรุง
เป็นไงน้ำจิ้มแม่ทำเป็นไงล่ะแหม
อ่ะ
อร่อย
บอกแม่ทำไม่ค่อยอร่อย
นี่มานี่ มาหอยมาหอยนะหอยที่เราล้างเตรียมไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่หม้อไปเลยพอเลย
วันนี้อร่อย
เอานี่ใส่กัน
นี่คือใบอะไรพ่อ
ใบโหระพาใส่เยอะก็หอม
ใส่แล้วมันจะไปกลิ่นหอมเหรอ อย่างนี้เราไม่ใส่มะกรูดไปด้วยอะ
ไม่ใส่ไม่เอาไปเอาตะไคร้มา เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อหยิบตะไคร้มา
หอยนี่เยอะมากเลยนะ
อืมตะไคร้ใส่
ตัวใหญ่ด้วย ตัวเท่ามือเราเลย
แล้วก็หอยใส่
โหจะปิดพอไหมเนี่ยหอยเยอะมากเลย
หอยเลือกตัวใหญ่นะ
ว้าว
ใช่ใช่
หอยอันนี้ยังตัวอยู่เลยนะเมื่อกี้หนูเห็นตัวใหญ่มาก
อ่ะแบบนี้ ตั้งไฟ แล้วก็ปิดฝามาทิ้งไว้
กี่นาทีอะพ่อ
ถ้ากินแบบไม่กินแบบ ไม่สุกมากก็สามสี่นาทีก็พอแล้ว
อืม
ครับหน้าตาน้ำจิ้ม ที่เรา ช่วยกันทำนะฮะ หน้าตาก็จะน่าทานแบบนี้ครับ ลวกหอยเสร็จแล้วเนี่ยจะประมาณนี้ฮะ กิน กำลังกำลังสุกกำลังดีแล้วก็นี่น้ำจิ้มฮะ เดี๋ยวไปเสิร์ฟให้คุณนายพ่อก่อนนะครับ ไปครับ